ก็นอกจากนั้นนอกจากลูกค้าที่ได้รับความรู้สึกกลับกันไปแล้ว วันนี้หนูก็จะให้พี่แก้วพูดถึงผลิตภัณฑ์แล้วก็เซตอุปกรณ์สำหรับผู้ที่สนใจมาเรียนต่อยอดเพิ่มเติมในทางด้านธุรกิจค่ะไหนลองอธิบายว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ค่ะ ของเราก็จะเป็นเอ่อ
อ่ะนี้
หมวกก่อนเลยหมวกนะคะ
อ่ะอันนี้
หมวกตัวนี้ก็จะใช้เอ่อสำหรับอบให้ผลิตภัณฑ์ซึมเข้าสู่เส้นผมเราได้ดีนะคะตัวนี้
ค่ะ ซึ่งมันสะดวกมากในการพกพานะคะคุณผู้ชม
แล้วก็อ่าก็จะมีไดร์นะคะ
ก็ต่อไป
ไดร์ตัวนี้ก็คือจะช่วยเอ่อเป่าเส้นผมแล้วก็ทำให้เอ่อมันแห้งได้เร็ว แล้วก็ไม่มีกลิ่นอับแล้วก็ชื้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ
ค่ะ แล้วขวดตัวนี้อะไรเอ่ย
แล้วก็คือตัวนี้เอ่อขวดนี้ก็คือจะใส่น้ำมันตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็จะใส่น้ำอุ่นนะคะ แล้วก็แช่ลงไปเพื่อให้น้ำอุ่นเนี่ยเอ่อให้น้ำมันเนี่ยได้รับความอุ่นนะคะ
อุ่น
จะได้ไม่ร้อนจนเกินไป แล้วจะได้ไม่ทำให้หนังศีรษะมีปัญหาในในขั้นตอนต่อไปนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอ่อก็จะมีกิฟต์ให้นะคะ แล้วก็จะมีหวีให้หวีนี่ก็คือจะช่วยหวีแล้วก็กระตุ้นหนังศีรษะนะคะ
หวี ในระหว่างที่นวดไปด้วยใช่ไหมคะ
อ่าก่อนที่จะลงมือนวดเอ่อพนักงานจะต้องหวีก่อนค่ะ
อืม
หวี
หวีก่อน
หวีหวีเพื่อทำให้หนังศีรษะได้รับการกระตุ้นก่อนนะคะ
จ้ะ
แล้วก็มีผ้าให้นะคะ มีผ้าให้สองผืนนะคะแล้วก็มีกระเป๋านี่ค่ะ
ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้ก็คือกระเป๋าอันนี้เลยค่ะนะ เราจัดให้อย่างดีเลยนะคะ
นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูข้างในก็จะเป็นเหมาะมากในการพกพาสำหรับอย่างร้านเสริมสวยที่เราสามารถมีกระเป๋าใบเดียวเนี่ยมาเรียนกับพี่แก้วแล้วก็ไปประกอบอาชีพได้เลยพี่แก้วคะเห็นบอกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ธรรมดาธรรมดาทั่วไปเห็นว่าเป็นของทางฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ คือเราจะมีนักเคมีนะคะที่มาช่วยเอ่อสกัด
ค่ะ
นะคะ สกัดสมุนไพรจากธรรมชาตินี้เอ่อให้กับคนไทยได้ใช้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเอ่อเราเอ่อเขาเรียกว่าเรานำมาประยุกต์อะไรใช้เองโดยที่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญของเราจะมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางค่ะ
อืม ค่ะ เห็นบอกว่าทำมาจากในห้องแลบเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรามีศูนย์วิจัยแล้วก็เอ่อมีพืชพืชสมุนไพรธรรมชาติที่เอ่อคนไทยส่วนมากแล้วก็จะรู้จักกันดีแต่ว่าใช้
ไม่ถูกต้อง
ใช้อย่างไม่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่
ใช่ก็คือตรงนี้เห็นทางทางร้านพี่แก้วบอกว่าเป็นสูตรเฉพาะแล้วประกอบกับวิธีการนวดแบบ
แบบเอ่อเขาเรียกว่าแบบโบราณ
แบบโบราณ
แบบโบราณแล้วก็
ค่ะซึ่งมันเป็น signature ของร้านนี้ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่ทางบริษัทเห็นบอกว่าบริษัทที่ทำตัวนี้เป็นส่งออกหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเอ่อบริษัทของเราจะนำสินค้าส่งออกต่างประเทศหลายประเทศนะคะเช่นญี่ปุ่น
เช่นประเทศอะไรบ้าง
เช่นเอ่อฝรั่งเศส แล้วก็เอ่
เกาหลีหรือเปล่าคะ
เกาหลี อังกฤษค่ะ
อังกฤษแล้วก็เป็นอังกฤษพี่แก้วคะเดี๋ยวอธิบายที่มาที่ไปก่อน ไหนคนนี้คือพี่แก้วนะคะคุณผู้ชมกี่ปีแล้วคะพี่แก้ว
น่าจะประมาณเจ็ดปีแล้วมั้งคะ
เจ็ดปีเองค่ะแต่ว่าหน้าก็เหมือนเดิมนะคะนี่อันนี้ไปทำอะไรมาคะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อย
เอ่อตอนนี้ก็คือไปนวดนวดแล้วก็ไปโชว์สินค้าเพื่อให้เอ่อเช็คค่ะ
เช็ค
เช็คได้ได้ชม
คือที่ประเทศอะไรนะคะพี่แก้ว
อ่าดูไบค่ะ
ไปถึงดูไบมาแล้วนะคะผลิตภัณฑ์แล้วก็พี่แก้วไปใช้มือของตัวเองเนี่ยนวดกับเช็คด้วยตัวเองเลยที่ประเทศดูไบค่ะแล้วก็อยากจะให้พี่แก้วพูดเชิญชวนคุณผู้ชมที่อยู่ทางพัทยาหรือว่าท่านใดที่มาเที่ยวและได้ชมในรายการนี้ว่าอยากเชิญชวนให้มาเรียนทางนี้จะมีโปรโมชั่นหรือว่าราคาพิเศษอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ
อ๋อถ้าถ้ามาใช้เอ่อถ้ามาใช้เป็นครั้งหรือว่ามารับบริการเนี่ยเอ่อถ้ามาจากรายการนี้เราจะให้หนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
ค่ะสำหรับท่านที่อยากจะเรียนด้วยกับท่านที่ไม่เคยเป็นมาเลยใช้เวลาเรียนหนึ่งวันเท่ากันหรือเปล่าคะพี่แก้ว
ใช่ค่ะเราจะสอนให้หนึ่งวันเลยเพราะว่าเราจะสอนเรื่องเอ่อปฏิบัติด้วยปฏิบัติเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะสอนเป็นเอ่อเขาเรียกว่าทฤษฎี
ทฤษฎี
อ่าทั้งทฤษฎีและทั้งปฏิบัติภายในหนึ่งวันค่ะ
แล้วก็พร้อมกับกระเป๋าใบนี้อุปกรณ์ทั้งหมดทั้งเซตก็คือแค่เพียงผลิตภัณฑ์ห้าอย่างนะคะเราสามารถประกอบอาชีพได้เลยค่ะและนอกจากนั้นก็ยังมีใบประกาศให้ด้วยถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
รับรองอย่างถูกต้องเป็น certificate นะคะเอ๊ะเห็นทางร้านทางทีมงานบอกว่าพี่แก้วจะได้ไปออกงาน Expo
ค่ะ
เป็นเป็นงานประเภทไหนคะลองอธิบายให้ทางผู้ชมฟัง
ก็ เป็นงานประเภทแบบพวก healthy
เป็น healthy
healthy เป็นพวกเอ่อพวกส่งออกแล้วก็จะมีรู้สึกว่าต่างประเทศจะเข้ามาดูในในเรื่องผลิตภัณฑ์พวกนี้มาก
ค่ะ อืมเหมือนกับว่าทางต่างประเทศนะคะมางานนี้โดยเฉพาะเพื่อที่จะมาคัดเลือกผลิตภัณฑ์ซึ่งของร้านพี่แก้วเนี่ยได้มีเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ด้วยนะคะวันที่เท่าไหร่นะคะพี่แก้ว
วันที่สิบแปดค่ะสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดกันยายนศกนี้นะคะ
ค่ะก็เชิญเอ่ออยากจะเชิญร้านเสริมสวยนะคะเป็นเป็นพวกเกี่ยวกับพวกเส้นผมเนี่ยอยากให้ไปดูให้มากที่สุดเพราะว่าการทำตรงนี้แหละตรงนี้เนี่ยนะคะคือเอ่อเราสามารถที่จะดูแลลูกค้าเราได้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะต่อเนื่อง
เดี๋ยวให้พี่แก้วพูดอีกครั้งนะคะว่างาน Expo Expo เนี้ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ร้านพี่แก้วได้เข้าร่วมไม่ใช่ว่าเฉพาะในประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะเป็นของระดับเอเชียค่ะวันที่เท่าไหร่นะคะพี่แก้ว
วันที่สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดที่ไหนคะ
ที่เมืองทองค่ะ
ที่เมืองทองค่ะคุณผู้ชมสำหรับรายละเอียดต่างๆในการเรียนเพิ่มเติมต่อยอดของร้านเสริมสวยธุรกิจของเรานะคะถ้าเกิดว่าสงสัยหรือว่าดูไม่ทันยังไงเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ตามใต้นี้เลยค่ะแล้วเราก็ มาเจอ ลูกค้า วี ไอ พี ท่านนี้ที่เราดูมาจากการปฏิบัติในการนวดหัวนะคะ พี่ชื่ออะไรนะคะ
อ๋อพี่ชื่อพนัชนกค่ะ
พี่พนาชนกนะคะ อยากให้พูดถึงว่าเมื่อทำเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึก สบายสบายหนังศีรษะนะคะแล้วก็ผมนุ่มเบา
ค่ะ ผมนุ่มขึ้นเบาขึ้น
รู้สึกผ่อนคลายด้วย
ผ่อนคลาย
มันน่าจะได้เรื่องสุขภาพด้วยนะคะ
อืม ค่ะ แล้วรู้สึกประทับใจมากไหมคะ
ประทับใจเนี่ยประทับใจตั้งแต่เจ้าของร้านแล้วนะคะ
อื ม เพราะว่าเห็นบอกว่า ลูกค้าเป็นลูกค้าพี่แก้วมากี่ปีนะคะ
จริงๆแล้วรู้จักกันมานานแล้วนะคะแต่ว่าการใช้บริการนี่ก็คือต้องใช้เวลานิดหนึ่งกว่าจะเอาชนะใจคุณพี่เขาได้
อืม
มันต้องเป็นพวกสมุนไพรอะพี่ถึงจะสนใจไง
ค่ะ
ใช่
อ่า
เพราะว่าพี่เขาจะมีการระวังมากในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งพี่เขาก็ไว้ใจในของร้านนี้เนาะ
แพ้ง่าย
คือ
ค่ะ ค่ะแล้วโดยส่วนตัวเดี๋ยวให้พี่พูดความรู้สึกกับคุณผู้ชมเลยว่าทำไมถึงยอมทำและทำไมถึงตอนแรกไม่ยอมทำเพราะว่าเห็นบอกว่าแพ้ง่าย
อ่า ใช่พี่จะเป็นคนที่แพ้ พวกแชมพูในห้างในอะไรไม่เคยซื้อไม่เคยใช้จะใช้แต่สมุนไพรเท่านั้นพอดีว่าคุณแก้วแนะนำอะค่ะ ว่าอันนี้เป็นสมุนไพรก็เลยลองใช้พอใช้แล้วเนี่ยก็รู้สึกเออใช่ผมจากจากจากที่เคยร่วงเยอะๆเนี่ยก็น้อยลงแล้วก็ผมนุ่มขึ้น
อ่าหนูขออนุญาตจับดูได้
มีน้ำหนักมากขึ้น ค่ะ
อันนี้ก็คือเป่าแห้งเฉยๆเนาะ
ค่ะคือเวลาใช้แล้วเนี่ยผมก็จะนุ่มอะค่ะแล้วก็เบาแล้วก็รู้สึกจับดูเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่เออ มันดูเหมือนผมสุขภาพดีอะค่ะ
อันนี้คือแค่ดักแค่ไม่
นี่แค่เป่าอย่างเดียวนะคะ
อืมเป่าไม่ได้ใดเลยนะคะคุณผู้ชม ก็คือโดยรวมก็คือประทับใจเนาะ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ